ในประเทศอันนี้กำลังมาถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับพี่กำลังเรียกคนที่เล่นร้านที่เขาพูดให้อยู่ครับ
โอเค โอเคครับ
เอาไปชุบต่อหน้าเลยพวกผมก็เลยเอ้าแล้วเขาก็ไปชุบตรงตู้โทรศัพท์แล้วก็เกิดแล้วเขาก็ อุ้มศพเพื่อนตัวบักต่อทั้งที่ผมก็บอกแล้วนะว่า ทำไมไม่ชุบไม่อุ้มคนที่ตัวบักก่อน แล้วเขาก็เบาเลย บอกดีๆด้วยนะ
ทำไมถึงไม่อุ้มอ่ะเนี่ยทำหน่อย
บอกดีๆว่าทำไมตัวคนที่ตัวบักอยู่ไม่ไปอุ้มออกมาล่ะทำไมถึงไป
ผมไม่ได้เป็นคนชุบแล้วผมเป็นคนติด
หมายถึงใครใครไม่อุ้มอ่ะที่เล่นอ่ะ
อุ้มศพมาชุบล่ะ
มันไม่ได้ยินเหรอหรือว่าแบบไหน มันเป็นที่มันพูดจริงปะ
เอ้ยใครที่
ฝั่ง
ใครที่เหลือ
มึงอยู่ไม่ใช่เหรอมึงก็ตอบดิ
ไดมอนเฮด ฝั่งไดมอนเฮดก็เป็นคนที่ตัวบักก็บอกให้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยก็เป็นคนพูดด้วยนะ
ผมเนี่ยอยู่แต่ผมห้าคน ใครอยู่อ่ะ
พวกผมก็เลยเลือกที่จะปล่อย
ไม่กูตายอยู่ตอนนั้นอะ เดี๋ยว
แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมอีกไหม
แต่เขาเหมือนเหลี่ยมอะครับเหลี่ยมไปแบบเกิดสองอะ
ไม่ถ้าผมฟังจากตรงเนี้ยคือ แต่เข้าใจทาง SMD แหละก็อาจจะแบบมีน้ำใจอะไรอย่างนี้ให้ฝั่ง Double Head แต่ทีเนี้ยเท่าที่ผมฟังมามันก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรนะ ที่เขาเลือกที่จะไปชุบเพื่อนแล้วไม่ได้ไปอุ้ม ตรงนั้นอะ
มัน feel แบบเสีย timing ครับผมพวกแบบพวกผมเลือกที่จะปิดตรงนั้นได้แต่เลือกที่จะให้เขาไปอุ้มก่อนอะแต่เขาเลือกไปชุบอะ
ครับ หน้านั้น ครับผมนั่นแหละถ้าเกิดจากที่ฟังมาผมดูแล้วมันก็ยังไม่ได้ผิดกฎสภาตรงไหน นะตรงนี้แต่ก็เข้าใจฝั่ง SMD แหละก็ เหมือนเรามีน้ำใจให้ฝั่ง Double Head นั่นเองให้เขาไปอุ้มแล้วก็ ครับ
อือฮึ
แต่ทีเนี้ยถ้ามองมุมกลับกันSMD ก็ ไม่ไปตีเขาเอง ใช่ก็เหมือนก็รอให้เขาไปอุ้มใช่ไหมแต่นั้นเขาเลือกไปชุบทีเนี้ย
เอาง่ายคือนายเสียเหลี่ยมแล้วเหรอ
มันเรียกว่ามารยาทในการเล่นครับสภา
เหี้ย
ครับผม
ทุกแกงเขาก็เล่นกันแบบเนี้ย
ครับถ้ามองในมุมสภาตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ผิดอะไร
อืมไม่ผิด
ครับผม
ครับ
มันเป็นเรื่องของมารยาทใช่ไหมครับพี่กิต
ก็ได้ ใช่ครับ
คือหมายถึงว่าอันนี้ผมถามนิดนึงนะว่าคือ เตือนคนในแก๊งผมไปแล้วใช่ไหมครับตรงนั้นน่ะแล้วมันเรา
เตือนแล้วครับแล้วก็เบาใส่แล้วก็เล่นเล่นกันต่อแบบเบาๆอ่ะแบบพูดพูดแล้วตอนทำไมไม่ไปอุ้มคนข้างในมาก่อนล่ะอุ้มคนที่บักก่อนล่ะ
แล้วหลังจากนั้นได้มีการพูดคุยอะไรไหมครับ
ไม่มีครับก็เรียกพอแก๊งเราแก๊งตั้มมี protect ครับก็เลยแบบไม่ได้ อะไรก็กะจะมาคุยตอนเนี่ยตอนหัวค่ำเนี่ยกะจะมาคุยดีแต่ แก๊งตั้มก็เหมือนเดิมเลยก็ขึ้นรถแล้วก็เบาแล้วก็กลับมาสภาเลย ตอนแรกเรียกให้มาคุยแต่เห็นน้องบอกว่ามีคุยรี่กับ มีคุยรี่ที่สภานะสักพักหนึ่งก็ เลือกที่จะเบาแล้วก็ขับรถขึ้นแล้วก็มาสภาเลยพวกนี้ก็เลยตามมาสภา ถามน้องได้ครับบอกน้องด้วยว่ามาคุยดีๆนะไม่ได้มีอะไรนะ
เข้าใจครับเข้าใจ
ครับแล้วตรงนี้ SMD ต้องการอะไรจากเรื่องนี้เอ่ย ลอง
อืม
แบบประเทศได้ไหมครับ
เอาไว้แล้วมันเหตุจบดีเรามาคุยกันเดี๋ยวา
คุยเลยก็ได้ครับถ้าจะคุย
ไว้ เดี๋ยวไว้คุยกันนอกสภานะไว้จบดีไปคุยนอกสภาได้ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวพวกผมมี น่ามีเรื่องกับเอแซก่อน เอาเป็นเรื่องที่ติดค้างกันไว้แล้วกันไว้ไปคุยกันต่อ
อืมผมว่าไม่ติดค้างด้วยนะเขาอยู่กันตรงนี้แล้วทำไมไม่คุยเลยอะครับ ทำไมต้อง
อะไรนะครับ
อยู่กันก็ตรงนี้ก็พร้อมคุยแล้วทำไมไม่คุยเลยครับ
อืมถ้าเกิดพวกผมบอกอยากเล่นแล้วตั้มจะเล่นเหรอ
ก็ เรื่องมันก็ไม่ได้เนี่ยมากหรือเปล่าครับ
อ่า แต่มันก็เป็น
แต่เอาเป็นว่ายังไงก็ได้ครับเพราะว่าผมยังไงก็ไปบังคับอะไรกิจไม่ได้แล้วอะ
มันก็ มันก็เหมือนเดิมครับมันก็เบ้าเหมือนเดิมครับทางที่มันก็คุยกันได้แต่เลือกที่จะ หนีปัญหาโดยการเงียบใส่ ถูกไหมครับ
อันนี้หมายถึงตอนไหนครับตอนเล่นร้านหรือว่าตอน
ตั้งแต่เล่นร้านตั้งแต่ไปแลนด์เมื่อกี้ก็ภาพเดิมเหมือน story ที่ผ่านๆมาเลย ทั้งที่มันก็คุยกันได้อะแต่เขาเลือกที่จะฝั่งตั้มเลือกที่จะไม่คุย
เอาจริงๆแล้วอะถ้าเกิดผมว่าเจตนาของคนที่อยากคุยอะถ้าไม่ได้ติดอะไรจริงอะก็คงคุยตั้งแต่ตอนที่เล่นร้านไปแล้ว
ครับ
ก็คงไม่มาแลนตรงนั้นหรอกผมพูดถูกไหม
แต่ก็มาแลนด์ก็
อ่างั้นผมขอถามเหตุผลได้ไหมว่าทำไมไม่ว่าถ้าเกิด
มา ครับ
SMD ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ได้อยากจะซื้อเรื่องหรือเรื่องเล่นอะไรเนี่ยทำไมไม่คุยตั้งแต่ที่ร้านเลยครับ
ก็น้องเขาต้องมาบอกผมกันไงแล้วผมก็ถึงมาคุยต่อก็ต้องคุยกับคนในแก๊งก่อน
อ๋อคือ อ๋อคือตอนนั้นเนี่ย
ว่าจะเอาไงดี
คุณกิตไม่อยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ ตัวพูด
มันก็ภาพเดิมเนี่ย มันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
จะให้เปลี่ยนเรื่องอะไรครับ บอกผมหน่อยได้ไหม
ก็อย่างเช่นมีปัญหาก็ควรคุยกันไม่ใช่หนีปัญหา อย่างเมื่อกี้ไปหาที่แดงก็ไปคุยดีๆนะบอกว่าเออเรียกแกมาคุยหน่อยคนที่มีปัญหาตัวต้นเรื่อง แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยคุยรี่อยู่ครับแล้วก็ถามเออเจเรียกมาคุยไหมเขาก็ เบาแล้วก็เดินไปสองคนแล้วก็ไปเบิกรถหนีภาพเดิมเหมือนตอนที่ไปทุกรอบเลยครับ
หลังจากนี้ผมลองไปคุยกับน้องผมดูให้ครับว่าทำไมเขาถึงไม่ตอบ SMD กัน
อันนั้นเป็นของฝั่งตั้มเลยไปคุยกันเองนะครับแต่ฝั่งผมตอนนี้ก็รู้สึกไม่โอเคแล้วครับ
ครับ
ครับ ก็น่าสภาเรื่องนี้มันซื้อเรื่องไม่ได้ถูกไหมครับมันเล่นไม่ได้ ในมุมสภาถูกไหมครับก็นั่นแหละครับไว้
ครับผม ถูกต้องครับ
เขาจบที่เดี๋ยวนอกสภาผมไปจัดการกันเองครับขอบคุณครับ
โอเคก็คือระหว่างนี้แยกย้ายได้เลยครับโอเคครับครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
มันกูกลัวไอ้ควยกิจไอ้ควย
<laughs> ตามแล้วพรุ่งนี้ผมลา
แต่มึงเหวอ
ไอ้บาสปุ๊บพี่จะเอาผมออกกันไหม
ก็น่าจะต้องออก ใครใครไปบ้างอะ
หิวรี่จัดเลยอะ
มีผมไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ ไปงานพวกับ29
อ่ะไม่เป็นไรกลับมาค่อยเอามาเข้าไม่ก็ เดี๋ยวว่ากันเนี่ยแหละ ไม่กูอยากรู้แล้วแบบว่าคือมึงได้คุยกับมันไหมหรือยังไง
ผมบอกไปแล้วไม่ฟังนะมันผมเองแหละที่ขับ
ไม่ได้คุยเลย
ไม่
รถออกมาเพราะว่าผมบอกผมไม่รู้ผมบอกผมจะไปเก็บของ
ไม่พี่ไม่ได้หมายถึงแลนด์พี่หมายถึงว่าไอ้ที่ร้านอะถ้าพูดถึงอะมึงก็มึนกันอยู่จริงนะถ้ามึงทำอย่างนั้นอะ แบบว่า
ว่าพี่เซนไม่ได้ยินแต่หลังจบร้านอะ
ไอ้เสียมันไม่ได้ยินไง
หลังจบร้านอะหลังจบร้านมันเพื่อนมันก็ติดใช่ไหมผมไปคุยดีๆกับมันอะมันก็ตอบก็คุยกับผมปกตินะ
อ๋อ อ๋อมันก็คุยไปแล้วถูกป่ะ
ผม
ปล่อยไม่เถอะคือกู
ก็พากันพวกผมพาถามว่าเออมีศพติดอะไรไหมครับ
อืม
เดี๋ยวอุ้มให้บอกไว้นี้
นั่งไม่เหอะอย่าไปแคร์แม่งมากเลยสุดท้ายมันก็ ทำอะไรปัญญาอ่อนอะคือวิธีที่มึงจะหลุดพ้นจากหลุมนี้คือ ชนะแม่งแค่นั้นเอง
ไหมหลังจบอะเดี๋ยวมันก็แทงเหมือนเราแทงเหมือนเราสิก้อนอะ
อย่ากลัวดิกลัวอะไรอะ